ค่ะก็มาดูข่าวสารภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะ มาดูเรื่องของสถานการณ์แม่น้ำโขงกันต่อเลยค่ะที่ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดค่ะเช้าวันนี้นะคะจังหวัดบึงกาฬของเราค่ะน้ำโขงก็ไหลกลับเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรสองตำบลนะคะถนนหมู่บ้านน้ำท่วมสูงกว่าเมตรเลยค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะคะระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดบึงกาฬเช้าวันนี้วัดได้ สิบสองจุดสองศูนย์ เมตรนะคะต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรตลิ่งเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ เมตรนะคะเรียกว่าห่างจากจุดวิกฤต สิบสาม เมตรเนี่ยเพียง แปดสิบ เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมายก่อนหน้านี้นะคะเพียงสองวันที่ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นจะไหลกลับเข้าลำห้วยอาหงค่ะหลังจากก่อนหน้านี้นะคะน้ำได้เอ่อท่วมจุดกลับรถใต้สะพานห้วยอาหงในพื้นที่บ้านอาหงตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะซึ่งล่าสุดล่าสุดนะคะเช้านี้น้ำโขงก็ไหลย้อนกลับเข้าไปตามลำห้วยนะคะไปสมทบกับน้ำในหนองอาหงและหนองเมือกส่งผลกระทบกับการดำรงชีวิตของประชาชนนะคะมวลน้ำจำนวนมากเอ่อล้นท่วมถนนระหว่างหมู่บ้านและตำบลค่ะในพื้นที่บ้านดอนปอหมู่ที่ห้านะคะบ้านชัยบาดาลหมู่ที่สองและถนนสายบ้านดอนปอหมู่ที่ห้าตำบลโนนสว่างบ้านหอคำหมู่ที่หนึ่งนะคะในพื้นที่ตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬระดับน้ำนะคะบางจุดก็สูงกว่าหนึ่งเมตรทำให้รถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ค่ะชาวบ้านตลอดจนนักเรียนนะคะต้องหลีกเลี่ยงการเดินทางนะคะอ้อมไปใช้เส้นทางสายบ้านโนนสว่างตำบลโนนสว่างและเส้นทางสายบ้านไทยเจริญตำบลหอคำทำให้การเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะและการเดินทางเข้าไปในตัวเมืองรวมถึงไปเรียนหนังสือเนี่ยระยะทางก็ไกลมากขึ้นนะคะต้องใช้เวลามากขึ้นด้วยนอกจากนี้ปริมาณน้ำจำนวนมากค่ะที่เอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรนะคะทั้งนาข้าวสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันรวมถึงพืชผลชนิดอื่นๆนะคะและบ่อปลาที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะที่ติดอยู่กับลำห้วยอาหงติดกับหนองอาหงและหนองเมือกนะคะในอีกหลายหมู่บ้านก็กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างในสองตำบลค่ะคือตำบลโนนสว่างและตำบลหอคำนะคะเช่นเดียวกับถนน ถนนสายระหว่างหมู่บ้านนะคะบ้านโนนแพงหมู่ที่เก้าตำบลไคศรีแล้วก็บ้านห้วยสามยอดเทวกุลนะคะหมู่ที่เก้าตำบลโป่งเปื่อยอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะมวลน้ำจำนวนมากในหนองกุจับนะคะก็เอ่อท่วมถนนระดับน้ำสูงกว่าแปดสิบเซนติเมตรค่ะชาวบ้านก็สัญจรไปมาไม่ได้นะคะขณะที่พื้นที่การเกษตรก็จมน้ำนานเกือบเดือนแล้วค่ะด้านของหน่วยงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬนะคะได้รายงานถึงพื้นที่นาข้าวได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเล็กน้อยค่ะแต่ยังไม่สนแต่ยังไม่ส่งผลกระทบมากนะคะส่วนในด้านของปศุสัตว์ก็ได้มีการเตรียมเสบียงอาหารช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งหน่วยงานต่างๆนะคะ อีกทั้งหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ยังได้เตรียมการช่วยเหลือเกษตรกรในด้านต่างๆอย่างเต็มที่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าคือสถานการณ์ก็ยังคงมีอยู่ในหลายพื้นที่นะคะทำให้กระทบกับการสัญจรไปมาการไปเรียนหนังสือการไปทำงานด้วยนะคะต้องใช้เวลามากขึ้นแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ยังคงยังคงเตรียมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในขั้นตอนถัดๆไปด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับเรื่องระดับน้ำโขงที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไหลย้อนกลับเนื่องจากว่าระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา